โอ้โหสวัสดีผมคือ mickeymouse อยากจะดูคลิปของผมไหม เนี่ยหาพ่อ
เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะนี้ก็คือคลิปที่วันที่สามสิบซึ่งมันจะลงทำวันที่สามสิบเอ็ดหรือเปล่าซึ่งในวันนี้ซึ่งในวันนี้นั้นเราจะมาทำการ ทำเสียง mickeymouse แบบต้นคลิปนะแล้วก็ไปปั่นคนในแชทโลกดูว่าคนในแชทโลกจะเป็นยังไงโอเคนะ
โอ้โหสวัสดีผมคือ mickeymouse เล่นด้วยได้ไหม
เล่นด้วยไม่ได้
ทำไม mickeymouse เล่นด้วยไม่ได้ทำไม
เพราะเสียงมึงอะ
เงียบไอ้สัตว์
ไม่ไม่พูดเป็นเสียงดีๆถ้าไม่พูดเสียงดีๆเตะ
อะไร
ดาบ
ทำไมนี่เสียงของผมเอง คือ mickeymouse
เล่น
เล่นด้วยได้ไหม
เล่นได้เล่นได้
มามามา mickeymouse เล่นด้วยมา
โอเคโอเคโอเค
ทำแบบ
เล่นเล่นไหนเล่นเล่นไหน
offlane offlane
เออ
เอาเอาแย่งตำแหน่งกันเองเอาเอาเอาไงดี
ยับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอางี้เราตำแหน่งว่างให้เล่นเลยเล่นเลยเอาตำแหน่งว่างก็ได้นะไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคเดียวเดียวเดียวเด็กโตเด็กโต
โอเคโอเค
เออล่าสุดกูมีเพื่อนเป็น mickeymouse เข้าทีม
มามามาเดี๋ยวลิกกี้ให้
โอ้ยมิกกี้
มิกกี้เล่นมิกกี้
เฮ้ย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 เอาอย่าเลยเพื่อนเอาอย่าเลย
อย่าเลื่อนอย่าเลื่อน
โอเคขอบคุณมาก
มาหลอด
ปิ้ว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 อยู่ได้ไหมอยู่ไม่ถึงอีอ่ะได้เอาเร็วเร็วเร็วปิ้วปิ้วปิ้วตายตายตายช่วย mickeymouse ด้วย เฮ้ยได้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 เอาเร็วเร็วเร็ว ปิ้ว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 
มันลูก
เฮ้ยได้แล้ว ตาย ได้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  ตายตายตาย
โอ้ย mickeymouse
เราไปช่วย มาหนึ่งก่อนช่วยกูเก็บตรงข้างล่างอยู่
มิกกี้เมาส์
มีกำลังจัดการให้อยู่ อ้าวว้าวยิบหายแล้วว้าว ตายตายตาย ฟอร์ลินไม่นะไม่นะ
มีปั๊บสองตัวมึงไหวแล้วแหละ
มีไม่รู้เอเลโนอยู่ อาตาเยอยู่
โอ้มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์กูโดนอีกแล้ว
เยอยู่อาตาโอเคบ๊ายบายเจอกัน ไม่ตายด้วยโอเค โอเค เออ
ไปไหนกันหมดแล้ววะทีมกู
ไอ้
ตายหมดแล้ว
อาตาอาตารู้จักเปล่า
早上好，中国！现在我有冰。
โอเครับเลยตายตาย ตาย เล่นฝากที่ไหนด้วยไปจ้า ไปต่อสดๆมันต่อสดๆเสียบสดๆอยู่ ตาย
สวยสวย
ยื้อไว้
ใช่ใช่
ตาย เล่นเลยเล่นเลยตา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 ย ตายตายตายอ้าวเพื่อนบริโภคไปเราว้าวไปเรา
No no ไอไม่เอาไอไม่เอาไอไม่เอา
จับมันจับ โดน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 เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าโอ้ไม่เข้าโอ้
เราเอง ไปยังมันจับไปยัง
รอไว้แข็งใจไว้
จับไปแล้วมึงจับกูดิกูบอกไออาตามึงลองเข้าไปเช็คดิมันจับยังอาตาเข้าไปเช็ค
แข็งใจ ไม่รู้ลองอาตาเช็คดูฟอเรน
จับแล้วกูบอกว่ามันจับแล้ว
มึงลำอย่างนี้ฟอเรนลำเอาคลิปมันล็อกไว้
ไหนจับไปแล้วไอ้บอกมันจับไปแล้ว
เลย
กูไม่ได้โกหก
เรียบร้อย
มันจับไปแล้วไอ้เหี้ยพูดมันจับกูเลย
เรียบร้อย
แพ้ตอนนี้ไม่เป็นไรเราหายสงสัยมึงมึงเจ็บคอบ้างไหมไอ้ที่มึง
ไม่เจ็บไม่เจ็บ